เฮ็ดหยังเนี่ยสิเฮ็ดหยัง
ถ่ายคลิป
เอาถ่ายเฮ็ดหยังถ่ายตอนใดถ่ายหยังอะ
ถ่ายสิเว้าแล้วก็ว่าสิเอา
เว้าว่าจังใด
สิเอาอันนี้ไปให้น้องยูกิ
เอาไปน้องยูกิเฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาไปน้องยูกิเฮ็ดหยัง
เอานี่แหมผลิตภัณฑ์ฟ้าไร้พัดนี่แหมน้องยูกิเพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายสิเอาไปให้น้องยามไลฟ์สด
ฟ้าไร้พัดนี่คืออีหยังคือน้ำปลาบ่หรือน้ำอีหยัง
เป็นบ้าติฟ้าไร้พัดผลิตภัณฑ์ฟ้าไร้พัดบำรุงสายตาบำรุงดวงตาบำรุงสายตาบำรุงดวงตานะครับ
ปาดแม่สิบ่ได้ซื้อมากินติซั่นน่ะแพ้
กินแล้วเพราะว่าเจ้าน่ะมันตาถั่ว
ตาถั่วแม่มึงติกูสายตายาว
นั่นละตาถั่วไปซื้อมากินไป
อ๋อสั่งน้ำน้องยูกิก็ได้
แม่สั่งน้ำน้องยูกิก็ได้เดี๋ยวพาไปบุกน้องบ้านน้องยูกิปานนี้ตื่นไปบุไป
โอ้เพิ่นฉลาด <laughs> เอาแพ้มันคือจบอีกแต่แพ้ยังมึงว่าให้แม่น่ะ <laughs> มึงบ่คิดถึงความรู้สึก
กำลังสิไปบ้านน้องยูกิครับเดี๋ยวเอาอันขวดป้ายขวดผลิตภัณฑ์ฟ้าไร้พัดไปให้น้องยูกิเพราะน้องยูกิเป็นตัวแทนจำหน่ายนี่คันผู้ใดซื้อหลายๆจะได้เสียไส้แบบนี้งามๆเนี่ย
ผู้โฆษณาให้ก็บ่ได้จักตัวตีเสีย
บ่อันนี้มึงคอยลากเอาตัวนี้
พี่น้องขาทางหน้ากับน้องโตงไทยค่ะน้องโตงไทย
กันอีกแล้วแม่ก็ได้ชักจงอ่างข้างซอยแจงเบิ่งยูทูบเปิดสิไปบุกยูกิเพ่นประกาศพี่น้อง
สามช่องเลยอยู่นี่
เบิ่งแน่ฝุ่น
เดี๋ยวอันสิไปบุกเขานี่ถามเขายังว่าเขาอยู่บ้านบ่
ยังวะ
เขาตื่นไปเขาอาบน้ำไป
อันนี้ห้อง
เขาอยู่บ้านบ่
มีผู้อยู่
เขาบ่อยู่
ตายมึงตาย
น้องไปใส่คือมาถามเขาก่อน
น้องบ่อยู่ไหม
น้องบ่อยู่เบิ่งแน่
ก็ฝากขวดไว้นี่
รถก็บ่มี
เอาขวดลง
เอาขวดไว้หั่นล่ะ
เอาหมาจะมากัดกูหรือ
บ่กัดบ่กัด
บ่กัดหมาตัวนี้มันบ่กัด
แมนอยู่มันบ่กัดเจ้าแต่ว่ามันสิกัดข่อยสิ
อาจจะมาหาน้องยูกิยัง
หาน้องยูกิเบิ่งยูทูบเบอร์โอ้ยผิดหวังไปตามๆกัน
ยูทูบเบอร์ทั้งสามช่องผิดหวังไปตามๆกันนะคะ
เออ
เอาไว้หน้าบ้านละเอาไว้
แล้วก็โทรบอกเราเอา
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่ยูทูบเบอร์แหม
สิมาหาน้องกับบ่อันกับบ่บอกล่วงหน้าจังซี่นี่แหละผลของการบ่บอกล่วงหน้า
เอาไว้ถึงเนื้อเครื่องเนี้ยย่านมาย่านมา
กัดกู
เอาม่วงอยู่บ่
ม่วงกับบ่มีโอ๊ย
วิ่งอยู่ทางบน
คนกับบ่อยู่บ่ม่วงกับบ่มี
มีแต่งมาต่อยละมื้อนั้น
มันนายเสีย
นี่ละผลของการเฮ็ดอีหยังบ่คำนวณไว้ล่วงหน้าบ่ถามพ่อเบิ่งว่าพ่ออยู่บ่
เพิ่นไปใส่หนอเพิ่นเอารถไปเจิมบ่เหรอ
เพิ่นก็สิไปวัดไปว่าไปนั่นน่ะนี่เพิ่นตัวน้อยสวยบ่แห้งหรอกเพิ่นบ่ได้ตื่นสวยคือสูเด้
แม่นบ่
เพิ่นเอารถไปเจิม
เอาไปเจิม
มันสิสวยจังไดมันบ่ายโมงแล้วแม่อยู่นี่
สวยสำหรับเฮานี่แหล้วสำหรับฉันกับบ่คำมันเท่านี้